มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
มีคำกล่าวไว้ในเทวดาภาสิทธิมหาสมัยสูตรว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติสาธุชนชายหญิงเหล่าใดถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่ระลึกเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตแล้วสาธุชนเหล่านั้นจักไม่ตกอบายภูมิแน่นอน เมื่อละสังขารอันเป็นส่วนมนุษย์ตามอายุขัยแล้วจักยังโลกทิพย์ให้เต็มบริบูรณ์ขณะนี้ท่านได้ รับประกันชีวิตอันมั่นคงไม่คลอนแคลนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขอเจริญพรเชิญนายกสมาคม เบญจมบพิตรในพระบรมราชนายราชูปถัมภ์ ของสมเด็จพระศรีนครินทร สมเด็จพระนครินทร์ ราชชนนีด้าน กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีคือพระนาท่าน วิรุณเตชะไพบูลย์นะ
กราบเรียนท่าน วิรุณเตชะไพบูลย์รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ดิฉันนางสาวสุธิลาอินน้อยพรพยัคฆ์นายกสมาคมเบญจมาบพิตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยคณะกรรมการ อันมีคณะสงฆ์วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม โดยฝ่ายการเผยแผ่และประชาสัมพันธ์ฝผป.มูลนิธิเบญจมาบพิตรศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดเบญจมาบพิตร ดุสิตวนาราม สพอบ.และสมาคมเบญจมาบพิตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินีนาถ สบบ.ได้ร่วมกันเป็นคณะทำงาน โดยจัดการให้มีการเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก วัตถุประสงค์คือเพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยและรวบรวมจตุปัจจัยจากศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในการบำเพ็ญทานบารมีอันเป็นปัจจัยเกื้อหนุนชีวิตให้มีความอุดมมั่งคั่งสุขกายสุขใจด้วยอานิสงส์ แห่งธรรมัสวนะใหม่คือบุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรม โดยการเชิญชวนให้ท่านหรือคณะของท่านร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ธรรมกัน บริจาคทรัพย์บูชากัณฑ์เทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก สะสมไว้เป็นทุนมูลนิธิ เบญจมบพิตรเพื่อปฏิสังขรณ์พระอารามหลวง วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาเฉลิมพระเกียรติเป็นอนุสาวรีย์แห่งพระองค์ณวันที่ 1 มีนาคม 2442 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ในนามคณะกรรมการดำเนินงานครั้งนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณ ที่พณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีกรุณาสละเวลาและมีเมตตาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในการเปิดเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกในครั้งนี้ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีแห่ง องค์สมเด็จพระพุทธชินราชรวมทั้งพระบารมีของสมเด็จพระบาท ของสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมกัน เป็นพลวะปัจจัยปกปักรักษาท่านและครอบครัว ให้มีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและการเมืองด้วย พร้อมทั้ง เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ รวมทั้งธนสารสมบัติ เทิน ขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้
ลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญพระท่าน วิรุณเตชะไพบูลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวเปิดงานขอเจริญพรเชิญ